สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งสีท้องฟ้านะครับ เพื่อให้แบบให้สว่างหรือว่าให้มืดนี่ก็ตามใจของเรานะครับ ผมเรามาเริ่มเลยนะครับจะใช้ Photoshop cs6 นะครับ เปิดชิ้นงานครับ ก็ผมก็ใช้ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ โอเค เลือกเลือก อันนี้จะนำภาพนี้มามาตัดก่อนนะครับนำภาพมาตัดก่อน ภาพมาตัด คลิกที่โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ให้เราตัดก็โดยการใช้ ตัวนี้นะครับ Quick Quick Selection นะครับ มาที่บวก เลือกขนาดได้ เลือกขนาดได้ตามใจครับ เสร็จแล้วเราก็มา ตรงนี้เลยเลือกที่มุมเลยนะครับ ลากไปเลยครับ ลากไปเลย สังเกตตัวนี้ จะ ล้นไปนะครับ มาที่ selection ลบนะครับ เอาไว้ข้างนอกแล้วก็ปรับเข้ามา เสร็จแล้วก็ คลิกขวาเพื่อเลือก คลิกขวาเพื่อเลือก ตัวนี้นะครับ Relight Edge นะครับ หรือว่าจะมามาคลิกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ คลิกตรงนี้หรือว่าจะคลิกขวาก็ได้ เสร็จแล้วก็ ให้เราทำการ ขอบให้เราทำระบายขอบนะครับ ระบายขอบ ระบายไปเลย เพิ่มขนาดของ Quick Selection นะเพิ่มขนาดไป ให้ให้มัน กะว่าลากครั้งเดียวเลยนะครับ เสร็จแล้วปล่อยครับ อ่าอันนี้เราก็ปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งจะสังเกตเวลาปรับแต่ง สังเกตขอบนะครับ สังเกตขอบไปด้วยครับ ว่าเราต้องการขอบประมาณสักขนาดไหน ถ้ามัน มันมืดมากก็ปรับแต่งลงมา ตัวนี้ก็จะแต่งทำให้ขอบมัน เริ่มหาย อันนี้ ตัวล่างนี้นี่ครับ ทำให้ขอบมันสักประมาณนี้ ถ้าเราต้องการตัวนี้เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่ ลูกศรตัวนี้ครับ เดี๋ยวก็เลือกที่ New Layer ครับ New Layer คลิกแล้วก็โอเค สักครู่นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยตอนนี้เราก็ ให้เรา เปิดภาพขึ้นมาอีกภาพหนึ่งนะครับอันนี้เรา ซูมลงไปสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับซูม เสร็จแล้วเลือกภาพขึ้นมาอีกหนึ่งภาพเปิดภาพ ภาพนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ enter เรามาที่ ภาพแรก ภาพแรกให้เราซูมกลับไปที่เดิมครับ เสร็จแล้วให้เราดึงไปเลยครับดึงไปเลยดึงไปภาพนี้ ดึงมาวาง เสร็จแล้วก็ เราจะเลื่อนลงลงมาก็ได้ครับหรือว่า มาก็ได้ เสร็จแล้วให้เรามาคลิกตัวนี้นะครับคลิกตัวนี้ ภาพตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นพื้นหลัง ปรับแต่งว่าเราจะให้เมฆในอยู่สักประมาณ สักประมาณไหน โอเคแต่ว่าเราได้ตรงนี้แล้วแต่ว่า เราก็จะมาปรับแต่งเลยนะครับก็โดยการ copy ขึ้นมาอีกภาพหนึ่งนะครับ copy คอนโทรล J ก็ได้นะครับ คอนโทรล J ก็ได้หรือว่าลากตรงนี้แล้วแล้วก็ปล่อยนะครับคราวนี้เราได้ ภาพ copy ขึ้นมาอีกหนึ่งภาพนะครับ ก็ให้เราไปที่ตัวนี้ครับ layer นะครับเสร็จแล้วก็ new adjust adjustment layer นะครับมาเลือกที่ selective color โอเค ก็ปรับแต่งได้เลยนะครับตอนนี้มัน เราจะปรับแต่งสีเหลืองกันสีเหลืองครับ ก็จะสังเกตสีเหลืองครับนี่ สีเหลือง ก็ ปรับแต่งได้เลยนะครับ ใครจะเอาแบบประมาณไหนก็ จะให้ท้องฟ้ามันสว่างสว่างหรือว่าจะให้เข้มขึ้นก็ ก็ได้นะครับ ก็เนี่ยจะสังเกตเห็นไหมครับ ก็ ถ้าเราต้องการสีเหลืองมันจางๆหน่อย ก็ ประมาณนี้ก็ได้ครับเสร็จแล้วแต่งทุกสีเลยนะครับทุกสีต่อไปก็สีแดง สีแดง จะสังเกตนะครับนี่นะครับ สังเกต ก็แต่งไปได้เลยครับแล้วแต่ว่าเราต้องการท้องฟ้าประมาณไหน แล้วก็ไล่ไปเลยครับสี น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน ตัวนี้ครับเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ไม่แน่ใจเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราจะได้รู้ว่าเรากำลังจะทำตรงไหนอยู่นะครับ อันนี้ผมต้องการให้มันเพิ่มมากขึ้น น้อยลงก็เสร็จแล้วก็มาที่สีดำ สีดำเราไม่จำเป็นต้องแต่งทุกสีก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า เราไม่จำเป็นต้องแต่งทุกสี ก็แต่ว่า ถ้าเรา ปรับแต่งสีตรงนี้ถ้าเราโอเคแล้วนะครับ ก็ให้เราไปเน้นให้เราไปเน้นสี นะครับแต่นี้ว่า ถ้าเราจะไปเน้นสีเนี่ยให้เราเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับคลิกตรงนี้เลย ครับอ พอได้ layer ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ครับสีสีตัวนี้ เสร็จแล้วเลือก เลือกสีเหลือง เสร็จแล้วก็โอเคพอโอเคแล้วเรามาเลือกที่ตัว brush นะครับ brush brush tool นะครับ ปรับขนาดจะใช้ขนาดนี้ก็ได้หรือว่าเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมว่าผมใช้ขนาดนี้เพราะว่า ตอนนี้เราเลือกสีเหลืองครับสังเกตดูว่าตอนนี้เราเลือกสีเหลืองแล้วก็ปรับแต่ง ปรับแต่งสีเหลืองไป ปรับแต่งสีเหลืองนะ ตรงไหนที่ว่ามันอ่อนหรือว่าต้องการเน้น ก็ ใส่ไปเลยเน้นเน้นยังไงก็ใส่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สังเกตดูว่าพอได้ประมาณนี้แล้วให้เรามาที่ normal ครับ normal ตัวนี้นะครับ คลิกเลย เลือก soft light หรือ overlay ก็ได้นะครับแต่ผมเลือก soft light เสร็จแล้ว นะครับไอ้ตัวเนี้ย พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับมันยังไม่ดีพอนะให้เรามาใส่ mask เพิ่ม mask นะครับเพิ่ม mask คลิกไปเลย mask แล้วเราก็มาที่ image image มาที่ apply image นะครับ apply image แล้วก็สังเกตว่าเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับเราก็โอเค แต่นี้ว่ามันยังไม่ไม่ไม่เนียนพอแล้วก็ คลิก image แล้วก็ apply image ทีนึง แล้วก็โอเค นะฮะก็เริ่มเริ่มดีขึ้นถ้ายังไม่พอใจก็ อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ได้ จนกว่าเราจะต้องการ เนี่ย ก็ผมต้องการตรงนี้สักนี้ว่า พอเราแต่งสีเหลืองไปแล้วเราจะเน้นสีอื่นเนี้ยเราก็ต้องเพิ่ม layer นะครับ เน้นสีต่อไปต้องเพิ่ม layer ทุกครั้งนะครับอันนี้เราจะ สีเหลืองแล้วนี่ผมจะมาเพิ่มเป็นสี สีแดง ก็จะลองเพิ่มเป็นสีแดงให้อีกสักสีหนึ่งให้ดูนะเสร็จแล้วเราโอเค อันนี้บัตรเราเลือกไปแล้วนะเราก็ไม่ต้องไปคลิกที่บัตรนะครับ แล้วก็ทำการ จัดการสีแดงเลย ต้องการให้สีแดงอยู่ตรงไหนบ้าง ก็จัดการไปเลยครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าใครอยากจะได้สีแดงไว้ตรงไหนก็ เลือกได้เลยนะครับ ทีนี้ผมต้องการแค่นี้อ่านะครับต้องการแค่นี้ผมก็มาที่ normal เหมือนเดิมนะครับ normal คลิก soft light นะเสร็จแล้วเราก็ใส่ mask นะครับใส่ mask ใส่ mask เพื่อที่จะมาที่ image นะครับ apply image เวลาเรากด apply image เนี่ยท้องฟ้าตัวนี้จะจะเปลี่ยนนะครับก็ให้เราสังเกตดูนะครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็โอเค ก็คือระดับนี้ถ้าเราไม่ต้องการก็เอาใหม่ นะครับเอาใหม่ มาที่ apply image เหมือนเดิมนะครับ โอเค นะพอโปรแกรมเขาจะปรับแต่งให้ก็คือเนี่ยที่ว่าเราต้องการ เฉดสีแดงให้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาก็จะมีก็คือเขาก็จะปรับแต่งให้ ให้แบบให้เนียนกับท้องฟ้ามากที่สุดถ้าเราไม่พอใจเราก็ image ได้ครั้งหนึ่ง นะครับ คราวนี้การปรับแต่งสีเนี่ยมันไม่มีอะไรยากครับถ้าเราต้องการเน้นสีเน้นสีทุกครั้งนะครับพอจะเน้นสีให้เราเพิ่ม layer นะครับอย่างตัวนี้ เพิ่ม layer พอเพิ่ม layer เสร็จพอเน้นสีถ้าระบายเสร็จแล้วให้เราใส่มาร์กแล้วค่อยมาปรับแต่งที่ image นะครับ พอต้องการเน้นอีกสีหนึ่งแล้วก็เพิ่ม layer ปรับแต่งเลือกสี เลือกสีเสร็จแล้วระบายสี ระบายสีเสร็จแล้วก็มาที่ normal เลือก เลือกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใส่มาร์กแล้วก็มาที่ image นะครับทำอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งนะครับเวลาที่เราต้องการเน้นสีทุกสีสีสีหนึ่งก็หนึ่ง layer นะครับ อ่า image apply image หนึ่งก็ต่อหนึ่งมาร์กนะครับต่อหนึ่งเมตร ก็วันนี้ก็แนะนำการปรับแต่งสีท้องฟ้าเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ